แม่คะพญานาคอยู่ในบ่อนี้นะคะ บ่อเล็กแค่นิดเดียวเองพญานาคตัวจริงต้องตัวใหญ่ไม่ใช่เหรอคะ
พวกนี้เป็นกายละเอียดซ้อนอยู่ข้างใน ตรงนี้เป็นแค่ทางเชื่อมเฉย
พี่แม็กอำหรือเปล่า ใครจะมานอนเลือดท่วมตัวตรงนี้ที่นี่วัดนะ